รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็เป็นการจัดงานที่กระชับเรียบร้อย แล้วก็ทำให้เราคลายกังวลขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่จะฝากลูกเรียนที่นี่อีก หก ปีหรือ สิบ ปีค่ะ ขอแจมในมหาราชด้วยนะคะ
ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะว่าเอ่อน้องได้ติดคณะที่เขาตั้งใจมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะแล้วก็ตอนแรกก็มีก็ห่วงเกี่ยวว่าเอ้ยต้องมาอยู่เชียงใหม่หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเป็นแพทย์ว่ามันจะเครียดแค่ไหนแต่ว่าเนี้ยพอได้มาฟังทุกอย่างแล้วก็คลายกังวลไปได้เยอะมากเลยเพราะว่าดูแล้วแบบนโยบายของทางคณะแพทย์ที่มอเชียงใหม่ค่อนข้างดีแบบดีมากๆก็สบายใจไปเยอะเลยอะค่ะ
ยินดีครับที่ลูกชายได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เข้าเรียนในคณะที่เขาคาดหวังตั้งแต่เด็ก
ก็มาจากกรุงเทพอะนะคะ ก็ตอนแรกก็รู้สึกหนักใจกังวลใจว่าลูกจะอยู่ยังไงนะคะ แต่พอได้มาฟังท่านอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่มีเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยก็รู้สึกเออดีใจแล้วก็คิดว่าลูกน่าจะเรียนได้อย่างมีความสุขอะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ที่ได้มาวันนี้นะฮะรู้สึกมีความภูมิใจ แล้วก็ประทับใจที่ทางมหาลัย ได้ แจ้งรายละเอียดว่าจะดูแลลูกๆยังไงนะครับมีความสบายใจแล้วก็หายห่วงแล้วครับ ครับ